สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะวิชาวิชาคณิตศาสตร์นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด นะคะ สี่หน้า ก่อนอื่นเด็กๆจะต้องพากันท่องให้ได้ก่อนนะคะ ที่คุณครูให้ท่องนะคะ เริ่มที่ หกสิบ วินาทีเป็น หนึ่ง นาที หกสิบ นาทีเป็น หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็น หนึ่ง วัน เจ็ด วันเป็น หนึ่ง สัปดาห์ สี่ สัปดาห์เป็น หนึ่ง เดือน สิบสอง เดือนเป็น หนึ่ง ปี หนึ่ง ปีมี สามร้อยหกสิบห้า วันหรือ สามร้อยหกสิบหก วันนะคะ เด็กๆจะต้องท่องให้ขึ้นใจเลยนะคะ เวลาทำแบบฝึกหัดทำข้อสอบเนี่ยเด็กๆก็จะทำได้ได้โดยที่เด็กๆได้มาจากการท่องนะคะ ทีนี้เรามาดูหน้าที่ แปดสิบสี่ นะคะ เขาให้ภาพให้ตารางกิจกรรมมาให้เด็กๆทำ เขียนบันทึกกิจกรรมทัศนศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ โดยเริ่มต้นเวลาเริ่มต้นคือกี่นาฬิกาคะ และก็สิ้นสุดที่กี่นาฬิกานะคะ อ่า เริ่มต้นนี้เป็น เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เขาเขียนมาให้เลยว่าออกเดินทาง ทีนี้เราก็มาดูข้างบนปุ๊บ เข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ เก้านาฬิกา อ่ะ แล้วก็เขียนนะคะ แล้วก็เขียนตรงข้างล่างนี้ ว่าเข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ว่าตรงนี้ เก้านาฬิกานะคะ คุณครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ อ่า เดี๋ยวก็เขียนลงไปให้พอนะคะ ของคุณครูไม่พอเนาะ ต่อไปเริ่มเมื่อกี้ข้างบนเป็น เก้านาฬิกานะคะ เข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ต่อไปชมเสร็จที่เวลาเท่าไหร่ อ่า เนี่ย ตรงเนี้ย ต่อไปก็จะเป็นอะไรขั้นตอนต่อไปคะ ไปรับประทานอาหารกลางวัน รับประทานอาหารกลางวันที่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นี่เห็นไหมคะ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที หกห้าสามสิบ เราก็เขียนเลย สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น รับประทานอาหารกลางวัน รับประทานอาหารกลางวันนะคะ ส่วนที่เหลืออันนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ เข็มสั้นชี้ที่เลขหนึ่ง เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสอง เป็นช่วงเวลากลางวัน นับจากสิบสองก็จะเป็นสิบสามนาฬิกาตรงเลยใช่ไหมคะ นี่คุณครูจะบอกเวลาแล้วให้เด็กๆเขียนข้อมูลลงไปนะคะ สิบสามนาฬิกาเนี่ยเขาทำอะไร ต่อไป เดินทางกลับที่เวลา สิบสาม สิบสี่ สิบสี่นาฬิกากับอีก หก ห้า สามสิบ กับ สามสิบ นาทีก็จะเป็น สิบสี่นาฬิกาสามสิบ นาทีนะคะ ส่วนเวลาสุดท้ายถึงที่กี่นาฬิกาคะถึงโรงเรียน สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อ่า เข็มสั้นชี้ที่เลขสี่เป็นเวลากลางวันก็จะเป็น สิบหกนาฬิกากับอีก สามคูณห้าเป็น สิบห้า ก็จะเป็น สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที และเด็กๆก็เขียนกิจกรรมว่าถึงโรงเรียนนะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะ ให้เด็กๆทำเองนะคะ เราไปต่อกันเลย ที่หน้า แปดสิบห้า นะคะ เด็กๆ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและก็ระยะเวลา โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและก็ระยะเวลา เรามาเติมตัวเลขแสดงจำนวนพร้อมเครื่องหมายบวก หรือเครื่องหมายลบนะคะ อ่า เราไปดูข้อที่หนึ่งกัน ขุนว่ายน้ำใช้เวลา สองชั่วโมงสิบห้านาที แก้วตาว่ายน้ำใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่าขุนเท่าไหร่ ขุนว่ายน้ำ สองชั่วโมง แก้วตา หนึ่งชั่วโมง เนี่ยเราก็รู้แล้วว่าใครมากใครน้อยใช่ไหมคะ ขุนว่ายน้ำมากกว่าแก้วตา โจทย์ถามว่าแก้วตาใช้เวลาน้อยกว่าขุนเท่าไหร่ อยากรู้ข้อนี้ต้องเอาไปทำการ ลบกันนะคะ อ่ะเราก็เติมตัวเลขเลย เวลาลบเนาะ ขุนใช้เวลาว่ายน้ำเวลา สองชั่วโมงกับ สิบห้า นาที เห็นไหม เขาจะแบ่งกั้นเลย อ่า ชั่วโมงกับนาทีนะคะ แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำ หนึ่งชั่วโมงกับ ยี่สิบ นาที เอามาลบกัน นะคะ แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่าขุนเท่าไหร่ เอาลบสิคะ สิบห้าลบยี่สิบ มันลบไม่ได้ใช่ไหมคะ เราต้องไปยืม เราต้องไปยืม อ่ะ เอาหลักไปยืมมาคุณครูเคยสอนแล้ว ไปยืมชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง เท่ากับ หกสิบ นาที เรามีอยู่แล้ว สิบห้า นาทีใช่ไหมคะ เราไปยืมชั่วโมงมา หนึ่งชั่วโมง สองจะเหลือ หนึ่ง สิบห้า จะกลายเป็นเท่าไหร่ เราไปยืมมา หกสิบ หกสิบ บวก สิบห้า ก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบห้า นี่ เกิดจากเอา หกสิบ มาบวกกับอันเดิม สิบห้า นะคะ ก็เลยกลายเป็น เจ็ดสิบห้า นี่คือหลักการยืมนะคะ จะไม่ยืมมาทีละ สิบ นะ เรายืมมา หกสิบ วินาทีนะคะ หกสิบ อ่ะ หกสิบ นาที ไม่ใช่วินาทีเนาะ ทีนี้เราก็ลบได้แล้วค่ะ ห้าลบศูนย์ก็ได้ ห้า เจ็ดลบสองก็เหลือห้า หนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์อ่ะ แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่าขุนห้าสิบห้านาทีเราก็เขียนลงไปห้าสิบห้านาที นี่ถ้าเด็กๆทำตามคุณครูเด็กๆก็จะทำได้แล้วก็เข้าใจถ้าเด็กๆไม่หยุดสต็อปอย่างเดียวเด็กๆต้องฟังด้วยนะคะใครฟังแล้วคนนั้นก็จะเข้าใจแต่ถ้าใครไม่ฟังรอลอกเพื่อนหรือรอหยุดสต็อปลอกโจทย์ของคุณครูอย่างเดียวเลยเนี่ยแสดงว่านักเรียนก็จะไม่เข้าใจแล้วเวลาที่มาเรียนที่โรงเรียนจริงๆคุณครูสามารถวัดผลได้นะคะว่าใครฟังคลิปของคุณครูใครไม่ฟังนะคะ ต่อไปข้อที่สอง แม่ใช้เวลาเดินทางไปตลาดหนึ่งร้อยห้านาทีใช้เวลาซื้อของสองชั่วโมงยี่สิบห้านาทีแม่ใช้เวลาเดินทางซื้อของทั้งหมดเท่าไหร่ ใช้เวลาทั้งหมดไปเท่าไหร่ข้อนี้วิธีอะไรแน่นอน วิธีบวกแต่เราบวกกันยังไงในเมื่อ เข็มในเมื่อนาทีเนี่ยมันเกินหกสิบนาทีใช่ไหมคะเราก็จะมาแปลงนะคะ โจทย์ถามอะไร โจทย์บอกอะไรแล้วเรามาดูว่าแม่ใช้เวลาเดินทางไปตลาดเนี่ยหนึ่งร้อยห้านาทีเราจะแปลงให้เป็นชั่วโมงได้ยังไงนะคะเราก็แค่เอาหนึ่งร้อยห้าตั้งลบด้วยหกสิบ แล้วก็ลบกันห้าลบห้าลบศูนย์ได้ห้า สิบลบหกก็เหลือสี่อ่ะคุณครูไม่ต้องยืมคุณครูเอาสองหลักมาลบกันได้เลยนะคะเพราะมันเป็นเลขง่ายๆเทคนิคการลบก็แสดงว่า แสดงว่าเนี่ย หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันเกินไปละหนึ่งร้อยห้าก็คือหนึ่งชั่วโมง กับอีก สี่สิบห้านาที เห็นไหมหกสิบตัวนี้คือหนึ่งชั่วโมงกับอีกสี่สิบห้านาทีจากนั้นเราพิจารณาแล้วนะว่าใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ก็เป็นวิธีบวกใช้เวลาซื้อของไปอีก สองชั่วโมง กับยี่สิบห้านาที โจทย์ถามว่าใช้เวลาเดินทางและซื้อของ ทั้งหมดเท่าไหร่เอามาบวกกัน บวกเลยนะคะห้าบวกห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สี่บวกสองเป็นหกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ดอ่าหนึ่งบวกสองเป็นสามเอ๊ะมันต้องมีหรือเพราะว่าเจ็ดสิบนาทีมันเกินหกสิบนาทีถ้าเกินหกสิบเมื่อไหร่เราถ้าถึงหกสิบปุ๊บเราก็จะไปทดตรงหลักชั่วโมงทันทีนี่เจ็ดสิบมันเกินไปหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะเกินไปหนึ่งชั่วโมงเราก็ เกินไปหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมแล้วก็หาหรือเอามาทดที่ตรง ชั่วโมงกลายเป็นสี่ชั่วโมงกับอีก สิบนาทีเพราะว่าเจ็ดสิบเนี่ย มันเกินชั่วโมงมา ที่สิบนาที หนึ่งชั่วโมงกับสิบนาทีใช่ไหมคะมันคือหนึ่งชั่วโมงกับอีกสิบนาทีดังนั้น ลบกันแล้วนะ ทดหนึ่งเราจะมาทด เราจะมาทดตรงหลักชั่วโมง ดังนั้นแม่ใช้เวลาทั้งหมดคือ สี่ ชั่วโมงกับอีก สิบ นาทีนั่นเองนะคะ ไปต่อกันค่ะ หน้าที่ แปดสิบหก กับ แปดสิบเจ็ด หน้าที่ แปดสิบหก ก่อนนะคะ แก้วตาใช้เวลานอน หก ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที ต้นกล้าใช้เวลานอนมากกว่าแก้วตา หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบห้า นาที ต้นกล้าใช้เวลานอนเท่าไหร่ โจทย์ถามโจทย์บอกเนี่ย โจทย์ถามเอาบรรทัดสุดท้ายมาเขียน โจทย์บอกก็สิ่งที่เขาบอกมาเลยนะคะ วิธีทำอันเนี้ยเขาให้เราเขียนเองแล้วนะ อ่า วิธีทำเราก็เขียนเองได้นะคะ วิธีทำเด็กๆก็เขียนเองได้ วิธีทำข้อนี้เป็นวิชาวิธีอะไร เขาถามว่าแก้วตาใช้ ต้นกล้าใช้เวลานอนเท่าไหร่นะอ่ะเด็กๆมาดูโจทย์ใหม่เราต้องพิจารณาก่อน แก้วตาใช้เวลานอน หกชั่วโมงสี่สิบห้า ต้นกล้าใช้เวลานอนมากกว่าแก้วตา ต้นกล้าเนี่ยมากกว่าแก้วตา หนึ่งชั่วโมงสามสิบห้า นาที แสดงว่าต้นกล้าใช้เวลานอนเท่าไหร่อ่ะต้นกล้าเขาใช้มากกว่า เขาต้องการทราบต้นกล้าแสดงว่าเราต้องเอาแก้วตามาบวกใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้เป็นวิธีบวกนะ เราต้องดู concept นะคะ อ่าถ้าเอาแก้วตามาบวกกับต้นกล้าก็จะเป็นเอาโจทย์มาเลย แก้วตา ใช้เวลา นอน หกชั่วโมงสี่สิบห้านาที ต้นกล้าใช้เวลานอนมากกว่า ต้นกล้าลอกมาเลยค่ะ ใช้เวลานอน มากกว่า อ่า คุณครูไม่เอาคำว่าแก้วตามาเนาะ คุณครูไม่พอ คุณครูก็บอกต้นกล้าใช้เวลานอนมากกว่า หนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาที อ่า ขีดก่อนนะ โจทย์ถามมาเขียน ต้นกล้า ใช้เวลา นอน เท่าไหร่ ข้อนี้ต้องมีหรือแน่นอนนะคะ อ่ะ บวกอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า ต้นกล้าใช้เวลานอนเท่าไหร่ คุณครูจะใส่หรือ เพราะว่ามันต้องเกินแน่นอน ตรงนี้เป็นหรือเนาะ อ่ะ เรามาบวกกัน เรามาบวกกันนะคะ ห้าบวกห้าเป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สามบวกสี่เป็นเจ็ด บวกอีกหนึ่งเป็นแปด แปดสิบ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดชั่วโมงแปดสิบนาที แปดสิบนาทีมันเกิน หกสิบอยู่เท่าไหร่คะ แปดสิบลบหกสิบมันเกินอยู่ยี่สิบนาที ใช่ไหมคะ ดังนั้นจึงมาทด จึงต้องเอาไปทดที่หลักชั่วโมงนะคะ เกินมาหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที หนึ่งชั่วโมงแล้วก็มาบวกกับเจ็ด เจ็ดเป็นแปด ดังนั้นข้อนี้จึงเป็นแปดชั่วโมง กับอีกยี่สิบนาทีจ้า อ่า เด็กๆทันไหมเอ่ย ข้อที่สอง ล่องเรือจากกรุงเทพมหานครถึงนนทบุรีขาไปใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาที ขาไปใช้เวลาน้อยกว่าขากลับยี่สิบนาที แล้วขากลับใช้เวลาล่องเรือเท่าไหร่ ขาไปเนี่ยใช้เวลาน้อยกว่าขากลับ แสดงว่าขากลับต้องใช้เวลามากกว่าขาไปอ่ะเราอยากรู้ขากลับใช่ไหมคะ เราอยากรู้ว่าขากลับใช้เวลาล่องเรือเท่าไหร่ ซึ่งโจทย์บอกว่าขาไปใช้เวลาน้อยกว่าขากลับ ซึ่งแสดงว่าขากลับต้องมากกว่าขาไปอ่างงไหมคะ ขากลับต้องมากกว่าขาไป เราต้องฝึกคิดย้อนกลับ ข้อนี้จะเป็นวิธีบวกค่ะ เขาถามหาว่าขากลับใช้เวลาเท่าไหร่ล่ะ เพราะว่าขาไปเนี่ยใช้เวลาน้อยกว่าขากลับต้องแค่ยี่สิบ ใช้เวลาน้อยกว่ายี่สิบนาที แสดงว่า ขากลับเนี่ย ก็ต้องมากกว่าขาไป แล้วก็มาเขียน วิธีทำ บวกเนาะ เอาอะไรขึ้นก่อนก็ได้นะคะ ล่องเรือจาก คุณนกจะเขียน จากกรุงเทพอ่ะ จากกรุงเทพคุณนกจะเขียนว่าจากกทม นะคะ คุณครูจะพาย่อเนาะ กรุงเทพมหานครเนี่ย คำย่อก็คือกทม กทมจุดนะคะ ตัวย่อนะ จากกรุงเทพมหานครถึงนนทบุรี ถึงนนทบุรี ใช้เวลา ขาไป ขาไปใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาที ขา ไป ใช้ เวลา น้อยกว่า ขากลับ อ่ะ น้อยกว่าขากลับ ยี่สิบนาที ชั่วโมงไม่มีแล้วก็เว้นไว้นะคะ ยี่สิบนาที เราพิจารณาแล้วว่าเป็นการบวกเพราะว่าเขาต้องการทราบขากลับใช้เวลาเท่าไหร่ เวลา แล้วก็บวกกันเลย ห้าบวกศูนย์ได้ห้า สามบวกสองเป็นห้า หนึ่ง ชักลงมา หนึ่งชั่วโมงกับอีกห้าสิบห้านาทีค่ะ จบแล้วจ้า ข้อที่แปดสิบเจ็ด หน้าที่แปดสิบเจ็ดนะคะให้เด็กๆเขียนส่วนที่โจทย์ถามและก็ส่วนที่โจทย์บอกเองนะคะโดยคุณครูจะ พาพิจารณาว่าเป็นวิธีอะไรนะคะเรามาดูข้อที่หนึ่งต้นกล้าใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีขุนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนน้อยกว่าต้นกล้าขุนใช้เวลาน้อยกว่าต้นกล้ายี่สิบห้านาที ขุนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนเท่าไหร่ ขุนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนเท่าไหร่ขุนใช้เวลาน้อยกว่าต้นกล้าใช่ไหมคะขุนใช้เวลาน้อยกว่าต้นกล้าแสดงว่าข้อนี้เขาต้องการทราบขุนใช่ไหมข้อนี้จึงเป็นวิธีลบนะคะเด็กๆโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามนี่เลยค่ะโจทย์ถาม ถออมถามนะคะโจทย์ถามนะคะข้อนี้เป็นวิธีลบนะคุณครูบอกแล้วคุณครูจะให้เด็กๆเขียนเอง และโจทย์บอกอะไรเด็กๆก็ลอกมาเลยนี่ไงต้นกล้าใช้เวลาเดินทางจากบ้านฟึบไปถึงตรงนี้ นี่คือโจทย์บอก อ่านี่คือโจทย์บอกนะคะ โจทย์ถามโจทย์บอกวิธีลบแล้วที่เหลือเด็กๆไปทำกันเองวิธีลบข้อนี้จะต้องมีการยืมนะคะข้อนี้จะต้องมีการยืมเกิดขึ้นนะคะข้อนี้จะต้องมีการยืมเกิดขึ้นเด็กๆจะทำได้ไหมนะ อ่าลองดูอ่าเดี๋ยวคุณครูพาทำก็ได้ สักหนึ่งข้อเนาะ อ่าแล้วก็มาเขียนโจทย์ถามโจทย์บอกคุณครูไม่เขียนให้นะคุณครูจะพาแสดงวิธีทำนะคะคุณครูจะพาแสดงวิธีทำเดี๋ยวเด็กๆมาทำวิธีทำพร้อมคุณครูเลยวิธีทำเราก็เขียน ข้อนี้คุณครูบอกแล้วนะว่าเป็นวิธีลบนะคะ เราก็เขียนว่า ต้นกล้าใช้เวลาเดินทาง ต้นกล้า ใช้ เวลาเดินทาง คุณครูจะพอไหมเนี่ย จากบ้านไปโรงเรียน ไปโรงเรียนนะ ของครูจากบ้านไปโรงเรียนเด็กๆเขียนตามนี้เลยนะคะหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที คุณใช้เวลาเดินทางกลับจากบ้าน คุณใช้เวลาน้อยกว่าต้นกล้าอ่ะ คุณใช้ เวลา น้อยกว่า ต้นกล้า คุณใช้เวลาน้อยกว่าต้นกล้ายี่สิบห้านาที คุณใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนเท่าไหร่อ่า เวลา เดินทาง จากบ้าน คุณใช้เวลาคุณครูไม่พอคุณครูก็จะย่อคุณใช้เวลาไปโรงเรียนเท่าไหร่ ไป โรงเรียน ตัวหนังสือคุณครูอาจจะไม่ออกนะแต่เด็กๆเขียนตามโจทย์ข้างบนเลยนะคะ ข้อนี้วิธีอะไรนะคะวิธีลบนะจ๊ะอ่ะแล้วก็มาลบกันเราลบไม่ได้แน่นอนเพราะว่านาทีมันน้อยกว่าชั่วโมงใช่ไหมคะนาทีมันน้อยกว่าชั่วโมงดังนั้นเราก็ต้องไปยืมชั่วโมงมาหนึ่งชั่วโมงถูกยืมเหลือศูนย์ ยี่สิบนาทีไปยืมมาหกสิบใช่ไหมคะหกสิบมาบวกกับยี่สิบจึงกลายเป็นแปดสิบนาทีนะคะจึงกลายมาเป็นแปดสิบนาทีเพราะมันบวกกับอันเดิมอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ลบกัน ศูนย์ลบห้าไม่ได้ไปยืมแปด แปดเหลือเจ็ด ศูนย์กลายเป็นสิบ สิบลบห้าเหลือห้า เจ็ดลบสองเหลือห้า ศูนย์ชักลงมาอ้าว คุณใช้เวลาเดินทางไปโรงเรียนไม่มีชั่วโมง ทั้งหมดคือห้าสิบห้า นาทีนะคะใช้เวลาห้าสิบห้านาทีเพราะว่าขุนเนี่ยเขาใช้เวลาน้อยกว่าต้นกล้าดังนั้นเราอยากรู้ขุนใช่ไหมคะมันน้อยกว่าต้นกล้าก็ต้องเอาไปลบนะคะโจทย์ข้อนี้ โจทย์ข้อสองป้าใช้เวลากวนมะม่วงสองชั่วโมงสิบนาทีใช้เวลากวนทุเรียนมากกว่ากวนมะม่วงหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีป้าใช้เวลากวนทุเรียนเท่าไหร่ โอ้ข้อนี้อยากรู้ว่าวิธีอะไรพิจารณาบริบทด้านข้างเลยค่ะใช้ป้าใช้เวลากวนมะม่วงคือสองชั่วโมงสิบนาทีแต่ใช้ทุเรียนกวนทุเรียนเนี่ยใช้เวลามากกว่า มะม่วงหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีเขาต้องการทราบเวลากวนทุเรียนดังนั้นมันมากกว่า ก็ ข้อนี้เป็นวิธีบวกจ้าข้อนี้วิธีบวกโจทย์ถามอะไรนี่เลยโจทย์ถาม เอาไว้เขียนโจทย์บอกคือทั้งหมดที่เราไม่ได้ขีดไว้นะคะโจทย์ถามนี่คือที่คุณครูขีดเส้นใต้โจทย์บอกคือทั้งหมดที่คุณครูไม่ได้ขีดนะจ๊ะ ข้อนี้จะต้องมีหรือแน่นอนจะต้องมีหรือเพราะว่ามันน่าจะเกินหกสิบนาทีอ่ะเราลองมาทำวิธีทำนะคะก็ป้ากวน ป้าใช้ ป้าใช้เวลา กวนมะม่วง สองชั่วโมงสิบนาที ใช้เวลากวนทุเรียนมากกว่า หนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาที โจทย์ถามป้าใช้ เวลา กวน ทุเรียน อ่าบวกกันเลย สิบ บวก ห้าสิบ เป็น หกสิบ หนึ่งบวกสอง เป็น สาม ข้อนี้จะต้องมีหรือนะคะ หรือเพราะว่า หกสิบ นาทีเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็ปัดมากลายเป็น สี่ ชั่วโมง แล้วก็ ศูนย์ นาที ไม่มีนาทีแล้ว ดังนั้นข้อนี้ใช้เวลา สี่ ชั่วโมงกับ ศูนย์ นาที หรือเราจะขีดละก็ได้นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับสี่หน้านี้ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำ ตั้งใจดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ